พรุ่งนี้หมามาไปวิ่งมาราธอนนะ
ไม่อยากวิ่งกับหมามา
อยากวิ่งไหม เอาแต่ต้องตื่นเช้านะ ไหวไหมครับ ไหวแล้วเทวินวิ่งเข้าเส้นชัยเองเลยนะ โอเคนะ สู้
จู
<laughs> ไทสันไปด้วยกันนะครับ
หมาไปวิ่ง
ไปนะ
หมาไปวิ่งด้วย
มามาวิ่งด้วยนะ
หมา
อ๋อ ให้มีหมาวิ่งด้วยใช่ไหมอ๋อ แล้วไทสันวิ่งไหวไหมคะ
ไหว
ตื่นเช้านะ ตื่นได้เหรอครับ ตื่นได้ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห ต้องจุ๊บด้วยเหรอ อ๋อ จุ๊บ นี่ไทสันทำอะไรอยู่เหรอคะ
วิ่งไปทัน
ทำอะไรอยู่นะคะ
ไม่วิ่งไปทันอยู่บ๊ายบาย
อ๋อวิ่งมาทันอยู่มาจุ๊บหมามาแล้ววิ่งไปอย่างนี้เหรอ อุ้ยอุ้ยฮัลโหลบ๊ายบาย ไปไหนเขาอยู่ไหนกันนะ
จุ๊บเร็ว
ไปที่หนึ่งไปแล้วนะบ๊ายบายนะ I love you บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทำไมต้องจุ๊บคะ จุ๊บทำอะไรคะ นี่ทำอะไรอยู่คะ ไทสันทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ไม่ทัน
วิ่งมาราธอนอยู่ โอ้มาจุ๊บที่หนึ่ง